ลูกขอน้อมกราบคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมด้วยเสียงเกล้า ขอคุณแม่พระราชทานพรให้ลูกพูดได้อย่างถูกต้องว่องไวด้วยเถิด สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกลูกหลานคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมหนึ่งสมุทรสาครจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของ ผลจากการด่าคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับเรื่องนี้ไม่ได้มีบันทึกไว้ในหนังสืออนุสรณ์ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ หลวงตาสุวรรณประภัสโรลูกศิษย์ของคุณแม่ ได้เล่าไว้นะครับ หลวงตาได้เล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่งนะครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาบวชลูกชาย แล้วก็ จัดพอบวชเสร็จเนี่ยเขาก็จะฉลองพระใหม่นะครับก็คือนิมนต์พระมาสวดแล้วก็ถวายภัตตาหารเหมือนอย่างที่เราก็ทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วคุณแม่ก็ไปในงานนั้นด้วยนะครับในขณะที่พระกำลังสวดมนต์อยู่เนี่ย คุณแม่ท่านก็นั่งอยู่ห่างๆนะครับ แล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยคุณแม่ท่านก็ได้หยิบหมอนขึ้นมานะครับ แล้วอธิษฐานว่า ให้ศาสนาพุทธลอยเด่นกว่าทุกๆศาสนา พออธิษฐานเสร็จเนี่ยคุณแม่ก็โยนหมอนให้ลอยขึ้น แล้วไปตกอยู่ที่หน้าพระนะครับ ในขณะนั้นน่ะมีชายคนหนึ่งนะครับ เราจะสมมุติเขาว่าชื่อมุดนะครับ พอได้เห็นดังนั้นน่ะ คนคนนั้นน่ะเขาก็รู้สึกว่าไม่ชอบ พอหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปเนี่ย เขาก็เอาไปพูดนะครับว่า คนนี้ใครนับถือก็นับถือนะ ฉันไม่นับถือ มีอย่างหรือ มารยาทเต็มทีโยนหมอนถวายพระ ใครนับถือก็นับถือกูไม่นับถือคนพันอย่างนี้ คนคนนี้นะครับในมุดเนี่ย มีฐานะค่อนข้างดีนะครับแล้วภายหลังเนี่ยถ้าเกิดได้ยินใครมาพูดว่าคุณแม่บุญเรือนเนี่ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ย เขาก็ต้องเถียงต้องขัดว่า ไม่ดีหรอกแล้วก็ด่าโน่นด่านี่อะไรไปเรื่อยนะครับ ในมุดเนี่ยเขาทำอาชีพปลูกแห้วนะครับ คนธรรมดาเนี่ยนะครับแห้วเนี่ยมันจะปลูกมากไม่ได้เขาก็จะปลูกกันแค่ 2-3 งานนะครับหรือว่า1ไร่เป็นอย่างมาก แต่ว่าในมุดเนี่ย ปลูกแห้วถึง5ไร่นะครับลงทุนไปเยอะเลย ในมุดเนี่ยปลูกแห้วนะครับงามมากแห้วของเขาเนี่ย สูงท่วมหัวนะแล้วก็ชูมือไปเนี่ยยังไม่สุดยอดแห้วนะครับ นายมุดเนี่ยก็ได้บอกกับคนอื่นๆนะที่ปลูกแห้วอยู่นะครับเดี๋ยวเป็นพวกที่รู้จักกันเนี่ย เขาก็บอกว่า พวกมึงอะ นับถืออีบุญเรือน แห้วยังโตไม่พ้นหางหมาเลย กูไม่นับถือ พวกมึงนับถืออะไม่เห็นเข้าท่าอะไรเลยแห้วพวกมึงอะ สูง นิดเดียวเองแห้วของพวกมึงนี่โตยังไม่พ้นหางหมาเลย แห้วกูน่ะสูงเลยหัวยื่นมือไม่สุดด้วยแห้วของกูงามไหมล่ะแล้วก็ด่าเรื่อยไปนะครับ พอถึงเวลาขุดแห้วเนี่ยนะครับ คนอื่นๆน่ะที่เขาทำกันไร่หนึ่งเนี่ยก็ได้เงิน 3-4 หมื่น คนที่ทำงานหนึ่งก็ได้10,000 2 งานก็ได้ประมาณ 20,000 แต่ว่าของนายมุดเนี่ย ปลูกแห้วไว้5 ไร่เนี่ยพอขุดแล้วเนี่ยหัวแห้วสักถังก็ยังไม่ได้นะครับ แห้วเนี่ย หัวมันน่ะที่อยู่ใต้ดินน่ะมันกลายเป็นหัวเล็กๆรีบๆเหมือนกับหัวของหญ้าแห้วหมูนะครับ ใช้กินใช้ทำอะไรก็ไม่ได้เหมือนว่าปลูกหญ้าทิ้งไว้นะครับ คนก็มาเตือนว่า มุด มึงเนี่ยไม่ดีแล้วนะ มึงด่าคุณแม่บุญเรือนเนี่ยแห้วมึงถึงได้อัปลักษณ์เป็นอย่างนี้ นายมุดก็ชักจะเริ่มรู้สึกกลัวชักจะเริ่มคิดแล้ว แต่ว่าต่อมาเนี่ยนายมุดก็เปลี่ยนอาชีพไปรับเหมาปลูกโรงเรียน ก็ออกทุนทำนะครับปลูกนู่นปลูกนี่พอปลูกเสร็จ ก็ไปขอเบิกเงิน เขาก็ บอกว่านายจ้างเขาก็บอกว่าไม่ให้หรอก มึงทำผิดสัญญากูไม่ฟ้องก็ดีแล้วนะ ไม้เนี่ยที่กูหามาเนี่ยยาวๆมึงเอาไปตัดสั้น ทีเนี้ยพอจะใช้ไม้ยาวๆมันก็ไม่มีต้องไปซื้อมาใหม่ ช่างเนี่ยเวลาเขา ทำแบบเนี่ยเขาคำนวณไว้ไม้ไว้พอดีแล้ว มึงอะทำผิดสัญญากูไม่ให้หรอกถ้ามึงอยากได้ก็ไปฟ้องเอาหรือว่าจะให้กูฟ้องมึง นายหมุดฟังดังนั้นก็ รู้สึกหมดท่า ขาดทุนไปอีกหนึ่งงาน คนที่เขาชอบกันเนี่ย แล้วก็สงสารนายมุดด้วย นายมุด เขาก็บอกว่า มุด ไปไหว้คุณแม่บุญเรือนไปขอขมาท่านซะ นายมุดก็ถึงทางตันแล้ว ก็มาหาคุณแม่บุญเรือนวันนั้นน่ะเป็นวันที่คุณแม่ท่านจะแจกของนะครับคนก็เข้าแถวกันนะครับเข้าคิวเนี่ยรับของแจกจากคุณแม่ นายมุดเนี่ยก็ไปต่อแถว พอถึงคิวของนายมุดนะ นายมุดอะไม่รับของแต่ว่ายกมือไหว้คุณแม่ คุณแม่บุญเรือนท่านก็ว่าอ่ะรับของ นายมุดบอกว่า ยังครับผมขอไหว้คุณแม่ก่อน คุณแม่ท่านก็ว่า มึงต้องไหว้กูทำไม ผมจะขอโทษคุณแม่ครับ คุณแม่บอกว่า กูไม่มีโทษให้กูมีแต่คุณให้ ถ้าเอาคุณน่ะได้เอาโทษไม่มี เรื่องอะไรมึงต้องมาขอโทษกูล่ะ นายมุดก็ตอบว่าผมด่าแม่ครับ อ้าว มึงมาด่ากูทำไมนะ นายมุดบอกว่าผมเมาครับผมเลยด่า คุณแม่ก็บอกว่าดีไหมด่ากูนะ ไม่ดีครับฉิบหายวายวอดหมด คุณแม่ท่านก็บอกว่า ถ้าด่าไม่ดีก็อย่าไปด่านะหยุดด่าซะ นายมุดก็รับคำนะครับแล้วก็ลาคุณแม่มา แต่ว่าภายหลังจากนั้นนะ นายมุดก็ยังไม่หมดกรรม นายมุดเนี่ย มีลูกชาย2คน ก็พาลูกชายเอามาทำงานที่กรุงเทพ คนหนึ่งอ่ะขับแท็กซี่นะครับ ส่วนอีกคนเนี่ยทำงานโรงเหล้าบางยี่ขัน คนที่ทำงานโรงเหล้าเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ถูกคนเมาแทงตาย ส่วนคนขับแท็กซี่น่ะก็ถูกลวงไปฆ่าแล้วก็ปล้นเอารถแท็กซี่ไปนะครับ ก็เป็นกรรมของครอบครัวในมุดนะครับ เรื่องราวเนี่ยหลวงตาสุวรรณท่านก็เล่าไว้แค่นี้ท่านก็ไม่ได้เล่าต่อว่าหลังจากนั้นแล้วในมุดเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ท่านไม่ได้เล่าต่อนะครับ แต่ว่าหลวงตาเนี่ยหลวงตาสุวรรณเนี่ยท่านได้บอกว่า ของพวกนี้ไม่ได้นะ ไปประทุษร้ายไปด่าไปว่าท่านนี่ เสื่อมโทรมเห็นเห็นเลย ครับ หลวงตาท่านก็ได้ทิ้งท้ายไว้อย่างนี้และผมเนี่ยจะขอขยายความเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือในเรื่องที่ว่าคุณแม่หยิบหมอนมาอธิษฐาน แล้วก็โยนไปหน้าพระเนี่ย ขอให้ท่านนึกนะครับว่าเวลาเราทำบุญน่ะทำบุญบ้านหรืออะไรเงี้ย พระท่านก็จะมานั่งเรียงกันใช่ไหมครับแล้วก็สวดแล้วมันจะ มีช่องว่างนะครับแล้วก็ญาติโยมเนี่ยก็นั่งฟังพระนะครับมันจะมีช่องว่างด้านหน้า ผมเข้าใจว่าคุณแม่นะท่านน่าจะโยนหมอนไปตรงนั้นนะครับไม่ใช่ว่าโยนไปถึงแบบว่าหน้าตักพระอะไรเงี้ย มันจะมีช่องว่างอยู่นะครับแล้วการที่คุณแม่ทำอย่างเงี้ยนะครับ คือต้องอธิบายว่าคุณแม่บุญเรือนเนี่ยการที่จะท่านอธิษฐานอะไรเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะต้องมีเหตุหรือว่ามีอะไรไปกระทบจิตท่าน ผมยกตัวอย่างว่าอย่างเช่น เวลาจะให้ฝนตกเนี่ยคุณแม่เนี่ยท่านก็จะไปนั่งรับมีด อยู่ที่หัวกระไดเนี่ยเอามีดไปรับกระผินรับมีดอย่างเงี้ย พอใครมาเห็นเข้าก็จะทักว่าคุณแม่ฝนใหญ่เลยนะครับฝนมีดใหญ่เลยนะครับ พอพูดอย่างเงี้ยฝนใหญ่ฝนใหญ่เนี่ยมันไปกระทบกับจิตของท่านเนี่ยคุณแม่ท่านบอกว่าเก็บของขึ้นเรือนเลย อีกประเดี๋ยวฝนตกใหญ่นะครับแล้วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นนะฝนตกไล่หลังไปเลยคำว่าฝนใหญ่มันไปกระทบกับจิตท่าน หรือว่าบางทีเนี่ย นะครับ ท่านบอกว่าลมไม่มีแต่ว่าพอมีใครไปทำท่าป้องลมเข้าเนี่ย ท่านก็ มันไปกระทบจิตท่านเนี่ยว่าเอ๊ะ ว่าลมไม่มีแล้วทำไมถึงเอามือบังลม เท่านั้นแหละ กลายเป็นว่ามีลมพายุมาอย่างหนักเลยประมาณนี้นะครับการที่ท่านโยนหมอนเนี่ยก็เพื่อเป็นการอธิษฐานเป็นการเอาไปกระทบจิตว่าให้ศาสนาพุทธเนี่ยลอยเด่นกว่าทุกศาสนานะครับจึงต้องมีการโยนขึ้นไปนะครับ คือเรื่องเหล่านี้บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเข้าใจเพียงผิวเผินนะครับเรามองแล้วเนี่ยบางทีเราไม่เข้าใจแต่ว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นน่ะมันเป็นเช่นนั้นอย่างนั้นน่ะมันก็จะต้องเกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าคุณแม่ท่านไม่เคารพพระหรืออะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นเคล็ดหรือว่าเป็นอะไรที่จะต้องมาจับกับจิตของท่านนะครับ อันนี้เรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของผลกรรมของนายมุดเนี่ย บางท่านอาจจะนึกว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ท่านทำให้นายมุดเนี่ย แบบว่าประสบอะไรต่างๆมากมายในชีวิต ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ย ท่านน่ะไม่เคยถือโทษโกรธเคืองนายมุดอะไรนะเพียงแต่ว่าคุณแม่เนี่ยท่านเป็นบุคคลที่ เป็นพระอริยบุคคลน่ะ เป็นคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยเวลาที่ไปด่าเข้าหรืออะไรเข้าเนี่ย บางทีสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติเนี่ย เขาก็ไปลงโทษกับคนที่ทำในสิ่งที่ไม่ดีคุณแม่เองเนี่ย ท่านน่ะคงจะไม่ได้ไปว่าหรือว่าไปสาปแช่งอะไรในมุดหรอกนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นบุพกรรมของนายมุดและครอบครัวเองรวมถึงการที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมันก็เลยเขาเรียกว่าผีซ้ำ อะไรต่างๆเข้าไปทำให้นายมุดเกิดแย่ เพราะว่าไปดูถูกพระอริยบุคคลด้วยอะไรอย่างนั้นเนี่ยประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าคุณแม่เนี่ย ท่านไปกลั่นแกล้งอะไรนายมุดนะครับคุณแม่น่ะท่านเหมือนแม่ ท่านน่ะไม่ได้บอกว่าจะให้คนนั้นคนนี้เนี่ย ไปย่ำแย่หรือไปอะไรต่างๆหรอกแต่ว่าบางครั้งน่ะมันก็เป็นกรรม เรื่องของกรรมเนี่ยบางครั้งมันละเอียดเราก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ทั้งหมดเพราะเราไม่ได้มีญาณอย่างรู้นะครับเพียงแต่ว่าอยากให้เข้าใจว่า คุณแม่น่ะท่านน่ะเป็นคนที่รักลูกๆแล้วมีความเมตตาท่านว่า ไม่ได้ว่าอยากให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้มันน่าจะเป็นบุพกรรมของเขาผสมเข้าไปมากกว่านะครับ เอาละครับเรื่องนี้นะผมก็ได้ เล่าจบไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะครับที่จะทำมาเป็นเรื่องสั้นๆเนี่ยก็ขอให้นะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วยกัน ติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมต่อๆไป แล้วสำหรับการอ่านในวันนี้นะครับการเล่าเรื่องในวันนี้ มีบางคำที่ผมได้ใช้สำนวนของคำพูด โบราณนั้นที่เขาเล่ามาเป็นคำที่ไม่สุภาพกับคุณแม่ กับผม ต้องบอกว่าผมได้พูดไปตามเนื้อเรื่องท้องเรื่องเท่านั้นเองเพื่อให้เห็นถึงบรรยากาศหรือความ อารมณ์ของในตอนนั้นมิได้มีเจตนาลบหลู่กับคุณแม่ การกระทำใดๆเนี่ย ขอให้คุณแม่ งดเว้นโทษแก่ลูกด้วยเถิด สำหรับวันนี้นะครับ ลูกขออัญเชิญคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม ซึ่งเป็นผู้อธิษฐานธรรมของพระพุทธเจ้า ขอธรรมของพระพุทธเจ้าโดยคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม ได้โปรดพระราชทานพรให้กับลูกและเพื่อนๆสมาชิกลูกหลานคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมทุกๆท่าน ให้ สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บให้มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์มีฐานะดีแล้วจะได้ย้อนกลับมาช่วยพระศาสนากันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ